สำหรับคนที่เข้ามาฟังฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ราชามังกรได้เสนอความคิดหลายอย่างกับหาเฉินแต่เขาก็ไม่สนใจอะไรพวกมันมากมายเขาไม่ได้คิดจะเชื่อใจราชามังกรอีกต่อไปแล้ว แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นหาเฉินก็เข้าใจว่าราชามังกรนั้นไม่ต้องการนำภัยพิบัติมาสู่ตัวเขาราชามังกรเพียงแค่คาดการผิดไปและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองอมตะนั่นก็ไม่ได้เกิดจากแผนการอันชั่วร้ายที่เขาวางเอาไว้มันไม่เหมือนกับที่ราชินีชั่วพริบตาเคยทำมาถ้าเทียบกันแล้วราชามังกรยังถือว่าดีกว่าราชินีชั่วพริบตามากดังนั้นหาเฉินเพียงแค่สงสัยระดับความฉลาดของราชามังกรเท่านั้นมันทำให้เขาประหลาดใจที่คนโง่อย่างนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นถึงจักรพรรดิ เชื่อใจข้าเถอะข้ามีแผนอย่างหนึ่งมันจะต้องได้ผลแน่ๆราชามังกรรู้สึกผิดสิ่งที่เกิดขึ้นและต้องการจะทำให้หาเฉินนั้นกลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้ง เพราะไม่ว่ายังไงราชามังกรก็ยังคงต้องการพึ่งพาหาเฉินให้ช่วยเขาตามหาร่างใหม่ให้กับเขาอยู่ดี วิชาอสูรซูล่าสามารถกำจัดเถาวัลย์พวกนี้ได้ราชามังกรพูดแต่หาเฉินไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ถ้าเจ้าฝึกอสูรซูล่าเจ้าจะสามารถช่วยพวกเขาได้เมื่อก่อนนั้น ราชามังกรรู้สึกตัวขึ้นมาว่ามีบางอย่างที่เขานั้นไม่ควรจะพูดมันออกไป เมื่อก่อนอะไรขึ้นหาเฉินถาม ราชามังกรรู้ดีว่าถ้าพูดไม่ดีหรือถ้าแผนการของเขาไม่รอบคอบเหมือนกับที่ผ่านมาอีกเขาก็อาจจะติดอยู่ในแหวนนี้ตลอดกาลก็ได้ อาซูล่านั้นเป็นหนึ่งในขุนพลที่เอาชนะราชานภาได้วิชาของอาซูล่านั้นเป็นวิชาที่ชนะทางต้นเวหานภาแต่เจ้าจำเป็นต้องหาสปิริตที่มีสายเลือดของซูล่าเพื่อใช้วิชานั้นราชามังกรพูดนายพูดไม่ใช่หรือว่าราชานภาเคยเป็นถึงจักรพรรดิมาก่อนและจักรพรรดิจอมมารก็เอาชนะเขาได้ด้วยตัวเขาเองส่วนซูล่าเป็นแค่ขุนพลคนหนึ่งและเขาจะเอาชนะราชานภาได้ยังไงหาเฉินคิดว่าเรื่องเล่าของราชามังกรนั้นดูไม่สมเหตุสมผลและเขาก็ไม่แน่ใจว่าควรจะเชื่อราชามังกรดีไหม จากนั้นราชามังกรก็อธิบายพวกที่มีสายเลือดของซูล่าสามารถเอาชนะราชานภาได้อย่างแน่นอนนอกจากนั้นเขายังโทษจักรพรรดิจอมมารอีกด้วยเจ้ายังจำสภาพในดินแดนที่เป็นที่ตั้งของเมืองจอมมารได้ไหมนั่นก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทรยศของเขา นายว่าอะไรนะหาเฉินจ้องไปที่ราชามังกรด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อถ้าอย่างนั้นทำไมวิชาของอาซูล่าถึงได้มาอยู่บนเกตของนายล่ะ นายเป็นเพื่อนสนิทกับซูล่าอย่างนั้นเหรอ คือว่าราชามังกรพูดอะไรไม่ออกหาเฉินเริ่มเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นดูเหมือนว่าราชามังกรนั้นก็คงจะเป็นหนึ่งในคนทรยศเหมือนกันทุกวันนี้เขาเลยไม่มีหน้าจะไปพบกับขุนพลคนอื่นๆ เชื่อข้าอีกสักครั้งเถอะข้าขอร้องตอนนี้อาซูล่าอยู่ในกอสซูรี่เกต4แล้วแต่ข้าสืบมาแล้วว่าสายเลือดของเขานั้นยังคงอยู่ในกอสซูรี่เกต3แห่งนี้ถ้าพวกเราให้คนคนนั้นสู่วิชาของอาซูล่าพวกเราก็จะสามารถกำจัดเถาวัลย์ได้ ก่อนที่ราชามังกรจะพูดจบหาเฉินก็เรียกเขากลับเข้าไปในแหวน เรื่องตามหาสายเลือดของอาซูล่านั้น ฉันไม่จำเป็นจะต้องพึ่งนายหรอก หาเฉินนั้นรู้จักคนที่สามารถฝึกวิชาของอาซูล่าได้แล้ว หาเฉินสงสัยว่าซีโร่จะฝึกมันจนแข็งแกร่งไปถึงขั้นไหนแล้ว เขายังคงสงสัยอีกว่าทำไมวิชาของอาซูล่าถึงได้เหมือนกับวิชาของจำลองนภาไม่มีผิด และทำไมมีเพียงแค่คนที่มีสายเลือดผสมระหว่างมนุษย์และก็ซูล่าถึงสามารถฝึกมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บางทีเรื่องทั้งหมดนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ในทางใดทางหนึ่ง หาเฉินคิด แนวคิดนี้ก็ไม่ดูเป็นไปไม่ได้เลยสักทีเดียว เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตบางชีวิตในกอสเซลลี่สามารถเข้าไปในสะพานดวงดาวได้ เป๋าก็คือตัวอย่างล่าสุด เธอเกิดในกอสเซลลี่ แต่เธอก็สามารถไปที่สะพานดวงดาวได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร หรือว่าอาซูล่าคนนี้จะเป็นเผ่าพันธุ์ของซูล่า แต่ถ้าเป็นแบบนั้นซูล่าคนอื่นก็น่าจะเข้าไปในกอสเซลลี่ได้ด้วยสิ แต่มันก็เป็นที่รู้กันว่าพวกเขาทำไม่ได้ หาเฉินคิด มันยังมีอย่างอื่นที่รบกวนจิตใจของหาเฉินอีก ซึ่งก็คือราชาปีศาจทารก ไม่ว่าหาเฉินจะถามอะไรเกี่ยวกับพยุหโลหิต เขาก็จะให้คำตอบเดิมเสมอมา เจ้าไม่ใช่คนของพยุหโลหิต ดังนั้นข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้ หาเฉินอยากจะรู้มากว่าทำไมพยุหโลหิตด้านถึงได้ลักพาตัวของหาจิงจือไป แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามยังไง ราชาปีศาจทารกก็ปฏิเสธที่จะพูดมันออกมา ราชินีพิศวาสนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ที่ต้นวิหารนภานั้นคืนชีพขึ้นมา แต่บาดแผลนั้นไม่ใช่บาดแผลทางร่างกายทั้งหมด เธอเป็นลูกของราชานภา แต่ราชานภานั้นกลับพยายามที่สังหารเธอและก็สังเวยเธอโดยที่ไม่รู้สึกผิดอะไร นั่นทำให้เธอช้ำใจอย่างมากกับการกระทำของเขา หลังจากที่ลองดูแล้วหาเฉินก็ไม่สามารถจำลองพลังของซีโร่เพื่อกำจัดเถาวัลย์พวกนี้ออกไปได้ ดังนั้นสำหรับเขาในตอนนี้ พวกเขาทั้งหมดนั้นจึงจะต้องติดอยู่ที่ขวดนี้ไปก่อน ถึงจะช่วยพวกเขาทั้งหมดออกมาได้ หาเฉินก็ไม่รู้อยู่ดีว่าพวกเขานั้นจะยอมเชื่อฟังคำสั่งของเขาหรือเปล่า ด้วยเหตุนั้น หาเฉินจึงตัดสินใจพูดกับพวกมันทีละตัว เพื่อจะดูว่า monster ตัวไหนที่เขาสามารถเชื่อใจได้มากที่สุด หาเฉินสั่งให้ราชินีชั่วพริบตานั้นเคลื่อนย้ายเมืองอีกครั้ง โดยหวังจะเคลื่อนเมืองไปใกล้ๆกับเมืองดาบศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากเชี่ยชิงและก็จิ้งจอกสีเงินน่าจะอยู่แถวๆนั้น ตอนนี้หาเฉินรู้จักบริเวณป่าขวากหนามเป็นอย่างดีแล้ว และเขานั้นก็รู้จักดีอีกว่าเมืองดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นตั้งอยู่ที่ไหน หาเฉินรู้สึกเป็นห่วงและก็คิดถึงจิ้งจอกสีเงินอย่างมาก เนื่องจากจู่ๆจิ้งจอกสีเงินก็หายตัวไป จนถึงตอนนี้ยังมีบางครั้งที่หาเฉินเอื้อมมือไปสัมผัสกับไหล่ของตัวเองโดยที่ไม่ตั้งใจ เพราะคิดว่าจิ้งจอกสีเงินอยู่ตรงนั้น แต่สำหรับตอนนี้หาเฉินตัดสินใจกลับไปที่สะพานดวงดาวก่อน เขาต้องการจะหาวิชาไฮเปอร์จีโนตัวใหม่ เนื่องจากการที่เขานั้นไม่มีความสามารถพอที่จะทำลายกระจกนั้นได้ทำให้เขารู้สึกตัวว่าจำเป็นจะต้องหาวิชาจีโนที่ทรงพลังมากขึ้นมาใช้ เซฟวิ่งมันนี่เป็นอะไรที่ทรงพลังก็จริง แต่มันไม่เหมาะสำหรับการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะเวลาที่ต้องต่อสู้ระยะประชิด นอกจากนั้นหลังจากที่เขาได้ต่อสู้กับราชานภา เขาก็เริ่มสนใจพลังในการเบียดเบี้ยวของมิติมากขึ้น ตอนนี้เขามีสวิตจินพอยต์ธาตุว่างเปล่าเต็ม100แล้ว ดังนั้นเขาคิดว่ามันคงจะไม่เสียหายอะไรที่จะลองวิชาที่เกี่ยวข้องกับมิติดู แต่ถึงอย่างนั้นวิชาไฮเปอร์จิโนที่เกี่ยวข้องกับมิตินั้นมีเพียงแค่ไม่กี่วิชาเท่านั้น รวมแล้วมันมีวิชาระดับ S อยู่10 กว่าวิชา และก็แต่ละวิชานั้นก็ดูไม่ค่อยจะทรงพลังเท่าที่ควร วิชาหนึ่งนั้นชื่อว่าดาบมิติ ซึ่งมันทำได้เพียงแค่เฉือนศัตรูให้เป็นแผลพื้นๆเท่านั้น หาเฉินต้องการวิชาที่สามารถบิดเบือนมิติได้ เขาต้องการวิชาที่ทำให้เขาสามารถควบคุมช่องว่างของมิติได้ตามที่เขาต้องการ เหมือนกับราชานภา หลังจากที่ดูวิชาแต่ละอันแล้ว หาเฉินก็พบว่าวิชาไฮเปอร์จิโนระดับ S อันหนึ่งที่ดึงดูดใจของเขาอย่างมาก วิชาไฮเปอร์จิโนนี้มีชื่อว่า hyperspace มันเป็นวิชาค่อนข้างสมัยใหม่ และมันก็ไม่ได้พัฒนามาจากตำราสมัยโบราณ หรืออะไรพวกนั้น แต่มันเป็นวิชาที่กำเนิดมาจากหลักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มันเป็นที่เชื่อกันอย่างแพร่หลายว่ามนุษย์นั้นอาศัยอยู่บนมิติที่ 3 แต่จากทฤษฎีสัมพัทธภาพทำให้รู้ว่าไม่ใช่อย่างนั้น แนวคิดที่ว่าอวกาศมี 3 มิติ รวมกับมิติของกาลเวลาอีก1มิติ ได้สร้างแนวคิดที่ว่ามนุษย์นั้นอาศัยอยู่ในอวกาศที่มี 4 มิติเป็นอย่างต่ำ แต่หลังจากการคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็อวกาศจะมีมากสูงสุด 11 มิติ วิชาไฮเปอร์จิโนนั้นเป็นวิชาที่ใช้กับมิติของเวลา ดังนั้นมันจึงเป็นวิชาไฮเปอร์จิโนที่เกี่ยวข้องกับธาตุกาลเวลาซะส่วนใหญ่ แต่ที่หาเฉินต้องการวิชานี้ไม่ใช่เพราะว่ามันทรงพลังอะไร แต่เป็นเพราะว่ามันดูสมัยใหม่ และมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาในหลายเรื่อง แต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว hyperspace นั้นก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีมากกว่าวิชาที่ใช้ฝึกจริง เพราะผู้ฝึกจำเป็นจะต้องมีพรสวรรค์ทางด้านกาลเวลา แล้วก็ต้องมีธาตุว่างเปล่า เพื่อที่ฝึกมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้อยคนนักที่สามารถฝึกมันได้อย่างเต็มที่ แต่ถึงพวกเขาจะทำได้ มันก็ไม่มีประสิทธิภาพอยู่ดี วิชาไฮเปอร์จิโนแบบนี้เป็นวิชาที่แม้แต่มอนสเตอร์คาสยอดที่เก่งกาจที่สุดก็ไม่สามารถทำได้ หาเฉินคิดว่าจำเป็นจะต้องใช้แค่ธาตุว่างเปล่า เพื่อฝึกวิชาไฮเปอร์จิโนนี้ แต่เขาก็คิดผิดไป เรามี speed Geno Point ธาตุว่างเปล่าเต็ม100แล้ว ราชินีชั่วพริบตาเองก็มี speed ธาตุกาลเวลา ดังนั้นถ้าเราสามารถเอา Geno Point มาจากเธอได้ เราก็จะมีความเชี่ยวชาญทั้งสองธาตุ หาเฉินหยุดคิดไปแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็คิดต่อ ฉันหายไปจากเมืองใต้ดินหลายปี เธอคงจะเก็บ Geno Point ได้มากมายแล้ว มันถึงเวลาที่เธอนั้นจะแบ่งให้กับฉันบ้างแล้ว <laughs> สุดท้ายแล้วหาเฉินก็ไม่ซื้อวิชา Hyper Geno Space เนื่องจากเขายังเก็บ speed Geno Point ธาตุกาลเวลาได้ไม่ครบตามที่เขาต้องการ แต่เขาก็ยังต้องการจะซื้อวิชา Hyper Geno ที่เรียบง่าย แต่พลังทำลายสูง แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจยังไม่ซื้อมันในตอนนี้ เขาจะลองไปปรึกษากับราชินีชั่วพริบตา แล้วก็ขอ Geno Point ธาตุกาลเวลาของเธอก่อน เมื่อหาเฉินกลับมาที่กอสเซลลี่เปาก็กระโดดลงมาบนหลังของหมีขาวแล้วก็มานั่งบนไหล่ของหาเฉิน ซึ่งเธอนั้นกำลังสวมรองเท้าแล้วก็หมวกของคาวบอย พร้อมกับแว่นกันแดดอยู่ หาเฉินลูบหัวของเธอหลังจากนั้นเขาก็เดินตรงเข้าไปที่สนามประลอง เมื่อไปถึงที่นั่น หาเฉินก็เดินเข้าไปหาราชินีชั่วพริบตาแล้วก็พูด ฉันได้เรียนรู้วิชาใหม่มา เธออยากจะมาฝึกกับฉันหน่อยไหมล่ะ ข้าอ่อนแอเกินไป ทำไมเจ้าไม่ไปขอให้ไดโนเสาร์สีฟ้าช่วยเจ้าล่ะ ราชินีชั่วพริบตาพูด มันแข็งแกร่งเกินไปสำหรับฉัน ฉันว่าฝึกกับมันคงไม่เหมาะเท่าไหร่นัก นอกจากนั้นฉันก็อยากจะกระชับความสัมพันธ์กับเธอ หานเฉินพูด ตาของราชินีชั่วพริบตากระตุก เธอคิดว่างานนี้เธอคงถูกหานเฉินรังแกอย่างแน่นอน ราชินีชั่วพริบตาก้มหัวลงแล้วก็ตอบ งั้นก็ได้ หาเฉินถาม เธอรู้จักสปิริตที่ถูกเรียกว่าเดอะคิงไหม แน่นอนข้ารู้จักเขา ราชินีชั่วพริบตาตอบอย่างฉับไว เมื่อได้ยินชื่อนี้ในหัวของเธอนั้นก็คิดขึ้นมาว่า ใช่แล้วเดอะคิงตนนี้แหละ ที่สักวันเขาจะกลายเป็นจักรพรรดิที่มีชื่อเสียงที่สุด เขาใช้วิชาที่เกี่ยวข้องกับเหรียญอย่างนั้นใช่ไหม หาเฉินถาม ข้าคิดว่าเป็นอย่างนั้น ราชินีพริบตาตอบ เธอเคยเห็นตอนที่เขาใช้มันตอนต่อสู้ไหม หาเฉินถาม ไม่ ข้าไม่เคยเห็น ดูเหมือนว่าราชินีชั่วพริบตานั้นจะพูดโกหกจนเคยชินตัวแล้ว และขณะเดียวกันนั้นเธอก็หัวเราะออกมาอยู่ในใจ แต่แน่นอนว่าข้าต้องเคยเห็นมันอยู่แล้ว เจ้าโง่ ถ้าอย่างนั้นก็ดีที่เธอไม่เคยเห็นมันมาก่อน เพราะฉันเองก็มีพลังเกี่ยวข้องกับการใช้เหรียญด้วยเหมือนกัน และฉันนั้นก็กล้าพูดเลยว่ามันจะต้องเหนือกว่าของเดอะคิงอย่างแน่นอน หาเฉินพูดว่าอวดเพื่อหลอกล่อเธอ เมื่อได้ยินอย่างนี้ ราชินีชั่วพริบตานั้นก็คิดกับตัวเอง เมื่อเทียบกับเดอะคิงเจ้ามันก็ไร้ค่า ปัญญาอ่อนจริงๆ ราชินีชั่วพริบตานั้นเกลียดหาเฉินอย่างที่สุด แต่เธอก็ยังต้องการใช้เขาอยู่ ดังนั้นสำหรับเขาในตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะทำตามความต้องการของเขา หาเฉินสามารถสัมผัสได้ว่าเธอเกลียดเขามากแค่ไหน แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เธอเคยพูดโกหกว่าเป็นสปิริตธาตุว่างเปล่า ทั้งที่จริงแล้วเธอเป็นธาตุกาลเวลา และดูเหมือนว่าเธอนั้นจะมีความสัมพันธ์กับจักรพรรดิหลายตนด้วย ถ้าเธอไม่มีประโยชน์แล้วก็ หาเฉินก็คงจะฆ่าเธอตั้งแต่ตอนที่เธอทรยศเขาแล้ว หาเฉินยกแขนขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็สร้างเหรียญขึ้นมาระหว่างนิ้วของเขา เพียงแค่พริบตาราชินีชั่วพริบตานั้นก็อึ้งไป เธอไม่คาดคิดเลยว่าหาเฉินจะสามารถสร้างเหรียญขึ้นมาได้แบบนั้น แน่นอนว่านี่อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาหรือว่าของที่ไว้โชว์เท่านั้น แค่นี้ยังบอกไม่ได้ว่าเหรียญนั้นมันจะมีพลังมากแค่ไหน แต่ไม่นานหลังจากนั้นสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป หลังจากที่ผ่านไปชั่วครู่ เหรียญก็เริ่มจะรวบรวมพลังจำนวนมาก จนกลายเป็นพลังที่น่ากลัว ราชินีชั่วพริบตาสามารถสัมผัสได้ว่าเหรียญนั้นมันอัดแน่นไปด้วยพลังที่มากมายขนาดไหน ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไป หาเฉินก็จะสามารถฆ่าเธอได้แบบง่ายดาย ในที่สุดข้าก็หมดประโยชน์แล้วสินะ เวลาที่เขาจะฆ่าข้ามาถึงอย่างนั้นแล้วเหรอ เป็นวันนี้สินะ ข้าจะมาตายไปอย่างนี้น่ะเหรอ ชีวิตของข้าจะดับลงไปโดยเพราะเหรียญพวกนี้อย่างนั้นเหรอ จิตใจของราชินีชั่วพริบตานั้นเต็มไปด้วยความคิดพวกนี้ แต่ถ้าหาเฉินต้องการจะฆ่าเธอจริงๆ เขาสามารถใช้จิตฆ่าเธอได้ด้วยซ้ำ เนื่องจากเธอเป็นสปิริตของเขา ไม่มีความจำเป็นจะต้องทำให้ยุ่งยากแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นความคิดพวกนี้ก็ยังคงอยู่ และยิ่งเหรียญมีพลังมากขึ้นเท่าไหร่ ความกังวลของเธอก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เหรียญพุ่งออกมาทางราชินีชั่วพริบตาราวกับลูกธนูสีทอง สีหน้าของราชินีชั่วพริบตานั้นเปลี่ยนไปในทันที เธอรู้ตัวว่าพลังของเหรียญที่พุ่งเข้ามาสามารถฆ่าเธอได้ง่ายๆ ในตอนแรกเธอคิดว่าจะแกล้งทำเป็นได้รับบาดเจ็บ เพื่อจะได้จบการต่อสู้โดยเร็ว แต่เมื่อเหรียญพุ่งเข้ามา การแกล้งบาดเจ็บก็ตัดทิ้งไปได้เลย ได้รับพลังเหลือขนาดนี้ก็คงจะตายไม่แน่ก็พิการ ราชินีชั่วพริบตาวับถอยหลังไปหลายร้อยเมตร และเชื่อว่าจะสามารถหลบการโจมตีนี้ได้แล้ว แต่เหรียญนั้นก็ยังคงหยุดกลางอากาศ และมันก็หมุนเป็นเกลียวราวกับพยายามจะดูดเธอกลับเข้าไป ราชินีชั่วพริบตาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะหนีออกมาจากพลังนั้น แต่เหรียญนั่นก็ถูกใช้พลังเป็นเวลานาน จนแม้แต่สปิริตราชันที่ปลดล็อกยินได้9ขั้น ก็ไม่สามารถหนีออกมาจากมันได้ เมื่อเห็นว่าตัวเองถูกดูดเข้าไปหาเหรียญ เธอก็รู้ว่าคงจะถูกฆ่าในทันทีเมื่อสัมผัสถูกเหรียญ เขาต้องการจะฆ่าข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ หลังจากนั้นราชินีชั่วพริบตาก็ใช้พลังของเธอ เพื่อทำให้ทุกอย่างในรอบตัวของเธอนั้นช้าลง หลังจากนั้นเธอก็เร่งความเร็วขึ้นอีกเพื่อทำการหนี โชคร้ายที่มันไม่ได้เป็นผล เธอไม่สามารถหนีจากพลังดูดที่เหรียญสร้างขึ้นมาได้ ราชินีชั่วพริบตารู้สึกราวกับว่าถูกภูเขาทั้งลูกหล่นลงมาทับ และเธอก็รู้สึกว่ากระดูกทั่วร่างกายของเธอหัก หลังจากนั้นเหรียญก็หายไป เธอยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนี้สภาพของเธอนั้นดูไม่ได้เลย เธอกองอยู่บนพื้นราวกับกระสอบ ทำไมเธอถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ หาเฉินนั่งยองๆลงข้างๆของเธอ แล้วก็ส่ายหัวแบบเซ็งๆ ราชินีชั่วพริบตาโกรธมากกับสิ่งที่เขาทำ ถ้าเธอไม่ได้พยายามทำตัวดีๆแล้วก็ เธอคงจะพยายามหนีไปก่อนแล้ว แม้ว่าจะพยายามทำตัวดีแล้ว แต่ก็ยังถูกหาเฉินทำแบบนี้ทำให้เธอโกรธอย่างมาก ฉันควรจะไปฝึกกับไดโนเสาร์สีฟ้าจริงๆด้วย เสียเวลาเปล่าจริงๆ หาเฉินพูดขณะที่หันหลังเตรียมจะจากไป หลังจากนั้นราชินีชั่วพริบตาก็พูดออกมา เดี๋ยวก่อน มันยังไม่จบแค่นี้ ราชินีชั่วพริบตากระดูกหักทั้งตัว แต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร เธอกลับลุกขึ้นมายืนได้ ขณะที่เธอพยายามจะลุกขึ้นมา หาเฉินก็ประหลาดใจอย่างมาก มันเหมือนกับว่าเวลาถูกย้อนกลับไปเลย เพราะสภาพร่างกายของเธอนั้นย้อนกลับไปเหมือนกับตอนก่อนที่เธอจะถูกเหรียญทับ ถ้าจะมีพลังที่ทำให้หาเฉินหวาดกลัวแล้วก็ มันก็คือกาลเวลา ธาตุกาลเวลาและธาตุว่างเปล่า เป็นการผสมผสานที่รับมือได้ยากที่สุด โดยเฉพาะธาตุกาลเวลา เป็นอะไรที่น่ากลัวอย่างมาก และนั่นก็คือสิ่งที่ราชินีชั่วพริบตาใช้อยู่ในตอนนี้ มนุษย์สามารถควบคุมมิติทั้ง3ได้ แต่ควบคุมเวลาไม่ได้ เทคโนโลยีของมนุษย์นั้นยังไม่ทันสมัยพอที่จะควบคุมกาลเวลาได้ แต่ในก็อตเซนรี่นั้นต่างออกไป ที่นี่เวลาเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้ ราชินีชั่วพริบตาไม่ได้ปลดล็อกยีนมากเท่ากับหาเฉิน แต่นั่นก็ไม่หมายความว่าเขาจะประมาทเธอ หาเฉินสร้างเหรียญขึ้นมาระหว่างนิ้วอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนที่เขาทำอะไรได้ ราชินีชั่วพริบตานั้นก็วาร์ปมาด้านหน้าของหาเฉิน และก็ซกหมัดใส่เขา เธอเคยเป็นสปิริตที่สูงส่งและก็สง่างาม แต่เธอถูกทำให้อับอายหลายต่อหลายครั้ง ตั้งแต่ที่มารับใช้หาเฉิน และการกระทำครั้งล่าสุดของหาเฉินนั้น ก็ทำให้เธอกระดูกหักทั้งตัว มันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอนั้นทนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ราชินีชั่วพริบตาโจมตีหาเฉินด้วยพลังทั้งหมดที่เธอมี เธอปลดปล่อยความไม่พอใจอันอัดอั้นมานานใส่เขาทั้งหมด ซึ่งเธอเชื่อว่าหาเฉินนั้นไม่กล้าฆ่าเธอแน่ เพราะยังไงเขาก็จะไม่ต้องพึ่งพาเธอในการเคลื่อนย้ายเมืองอยู่ หาเฉินรีบใช้เทคนิคฟินิกซ์เพื่อหลบหมัดของเธอ หาเฉินคิดว่าหลบหมัดของเธอได้แล้ว แต่วินาทีต่อมาหมัดของเธอก็กลายเป็นสภาพเบลอๆไป หลังจากนั้นหมัดของเธอก็เข้ามาที่ท้องของเขา ทำไมเจ้าถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ ราชินีชั่วพริบตายิ้มเยาะเย้ยหาเฉิน พลังของราชินีชั่วพริบตานั้นแตกต่างจากของราชานภา ถ้าเธอต้องต่อสู้กับราชานภาแล้วก็ แม้พลังของเขานั้นจะเพียงพอจะสามารถฆ่าเธอได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่การจะทำได้อย่างนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่ยาก เพราะพรสวรรค์เฉพาะตัวของราชินีชั่วพริบตา ช่วยให้เธอนั้นมีความสามารถที่ต่อกรกับคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าตัวเองได้ แค่ได้เกิดมาเป็นสปิริตธาตุกาลเวลาก็ถือว่าได้เปรียบกว่าคนอื่นมากอยู่แล้ว มันต้องแบบนี้สิ หาเฉินเปิดใช้งานของออร่าของศาสตร์ตงเสวียน แล้วก็วิ่งเข้าไปหาราชินีชั่วพริบตา ราชินีชั่วพริบตาหมุนมิติรอบๆ แล้วก็พุ่งเข้าไปปะทะกับหานเฉิน เมื่อเทียบเฉพาะความสามารถในการควบคุมกาลเวลาของราชินีชั่วพริบตาแล้ว ก็อยู่ในระดับที่เหนือกว่าคนอื่นๆ ถึงแม้ว่าเธอจะวัดยีนได้เพียงแค่ไม่กี่ขั้นก็ตาม แต่พลังของเธอก็เป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่ดี ถึงเธอจะไม่ถึงขั้นหยุดเวลาได้ แต่เธอก็สามารถย้อนเวลาของร่างกายกลับไปเพื่อลบล้างความเสียหายที่ได้รับมาได้ เธอสามารถเร่งความเร็วและก็ลดความเร็วของเวลาได้เช่นเดียวกัน ส่วนความสามารถในการบิดเบียนมิติของเธอนั้นเกือบจะพอๆกับราชานภา ถึงแม้ว่าระดับพลังของทั้งคู่นั้นจะต่างกันมากก็ตาม หาเฉินคิดว่าเธอสามารถเร่งกาลเวลาเพื่อคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ถ้านั่นเป็นความจริง มันก็จะคล้ายคลึงกับวิชาจำลองนภาแล้วก็ศาสตร์ตรงเสวียน แต่ราชินีชุพิตานั้นยังอ่อนแอกว่าที่พรสวรรค์ของเธอจะถูกใช้ออกมาได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุด มันคงจะต้องใช้เวลาอีกนาน แค่ความสามารถในการเร่งเวลานั้นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากพออยู่แล้ว เพราะถ้าหาเฉินนั้นไม่มีออร่าของศาสตร์ตรงเสวียน เขาก็จะไม่สามารถหลบการโจมตีของเธอได้ ราชินีชั่วพริบตาวับไปวับมาต่อหน้าของหาเฉินด้วยความรวดเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ ถึงหาเฉินนั้นจะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แต่สายตาของเขานั้นก็ยังไม่สามารถตามการเคลื่อนไหวของเธอได้ทัน เขาสามารถมองเห็นมิติบิดเบียนไปมาขณะที่เธอเคลื่อนไหว ถ้าจะโจมตีมันให้โดน ข้าจะต้องเร็วกว่านี้ ราชินีชั่วพริบตาใช้พลังทั้งหมดที่เขามี แต่มันก็ยังไม่พอจะโจมตีถูกหาเฉิน แต่ความคิดที่ว่าเธอนั้นช้าเกินไปนั้นเป็นการเข้าใจที่ผิด แต่ถึงเธอเข้าใจผิดแบบนั้น มันก็ยังทำให้เธอนั้นใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีออกมา ถ้าเธอสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วอย่างราชานภาแล้วก็ เธอก็คงจะโจมตีหาเฉินโดนอย่างแน่นอน ที่ราชินีชั่วพริบตายังไม่เข้าใจก็คือ สิ่งที่ทำให้หาเฉินได้เปรียบก็คือออร่าของศาสตร์ตงเสวียน ไม่ใช่ความเร็วของเขา หาเฉินสามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวของเธอ แล้วก็ทำการหลบก่อนที่เธอนั้นโจมตีด้วยซ้ำซึ่งความเร็วของเธอไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอนั้นโจมตีพลาด แต่อย่างน้อยๆตอนนี้หาเฉินก็สามารถระดับพลังของราชินีชั่วพริบตาได้แล้วว่า ในช่วงที่เขาไม่อยู่นั้น เธอแข็งแกร่งไปถึงขนาดไหนแล้ว ซึ่งตอนนี้เธอคงจะปริยินได้ถึงขั้นที่4ไม่ผิดแน่ เพื่อให้การต่อสู้ยุติธรรม หาเฉินเองก็ใช้การปลดยีนแค่ขั้นที่ 4 เท่านั้น เมื่อทำอย่างนี้ระดับพลังของพวกเขานั้นก็จะใกล้เคียงกัน หาเฉินนั้นพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้การต่อสู้เป็นไปอย่างสูสี ถ้าดูจากมุมมองของผู้ชม ทั้งหมดที่จะเห็นก็มีแค่เงาของสองคนแวบไปแวบมาอยู่ในสนามประลอง ตอนนี้ราชินีชั่วพริบตาไม่ได้สนใจเรื่องการป้องกันแล้ว เธอใช้พลังทั้งหมดไปในการโจมตีหาเฉินอย่างเดียว เธอสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งหาเฉินก็ทำแบบนั้นไม่ได้ ข้อเสียเปรียบนี้ทำให้หาเฉินกลายเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับอย่างเดียว ข้ายังเร็วได้มากกว่านี้ มีอยู่อย่างเดียวที่อยู่ในหัวของราชินีชั่วพริบตาในตอนนี้นั่นก็คือ ความคิดจะชกหน้าที่ยิ้มเยาะเย้ยของหาเฉินให้ได้ให้เละ ราชินีชั่วพริบตารู้สึกว่าโซ่ในร่างกายที่พันธนาการเธออยู่พังทลายลง และตอนนี้เธอก็ปลดและยิงได้ถึงขั้นที่ 5 ได้สำเร็จแล้ว ร่างกายของเธอวับไปวับมาอยู่ตรงหน้าของหาเฉิน ซึ่งทำให้เขานั้นไม่สามารถมองเห็นหมัดของเธอที่พุ่งเข้ามาได้ หลังจากนั้นเขาก็ถูกชกเข้าไปที่อก ต้องแบบนี้สิ ราชินีชั่วพริบตามีความสุขอย่างมาก วิเศษจริงๆ ราชินีชั่วพริบตาคิดที่โจมตีหาเฉินอีกครั้งหนึ่ง แต่เธอก็ประหลาดใจที่หาเฉินนั้นชมเธอแล้วก็ปรบมือให้กับเธอ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากจริงๆ เธอปลดยินขั้นที่ 5 ได้แล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะเก็บยี point ได้มากพอสมควรเลย ฉันคิดว่าคงจะถึงเวลาที่จะทำตามข้อตกลงของพวกเราแล้ว เธอยังจำข้อตกลงได้ใช่ไหม หาเฉินตบไหล่ของเธอแล้วก็พูดต่อ เอามาให้กับฉันครึ่งหนึ่ง ราชินีชุบตาอึ้งไป ความตื่นเต้นและความสุขที่โจมตีหาเฉินโดนนั้นได้หายไปจนหมดในชั่วพริบตา Speed Gene Point ธาตุกาลเวลาระดับราชันบวกหนึ่ง Speed Gene Point ธาตุกาลเวลาระดับราชันบวกหนึ่งเมื่อหาเฉินมองดู Speed Gene Point ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เขาก็ดูมีความสุขอย่างมาก แต่ราชินีชั่วพริบตานั้นไม่ได้รู้สึกอย่างเดียวกัน เธอโกรธจัดอย่างไม่ต้องสงสัย เธอเก็บ Gene Point ธาตุกาลเวลามาได้มากพอสมควร ซึ่งพวกมันเป็นที่หาได้ยากมากๆ และตอนนี้เมื่อเห็นว่าครึ่งหนึ่งต้องมอบให้กับหานเฉิน เธอก็รู้สึกราวกับว่าถูกมีดกรีดที่หัวใจของเธอ ดูเหมือนเธอจะเก็บสะสมมันได้เยอะเลยในช่วงเวลาที่ฉันไม่อยู่ ถ้าเธอสามารถปลดยิงได้ถึงขั้นที่ 5 นั่นก็หมายความว่าเธอจะต้องรับ Gene Point อย่างน้อยๆก็ 500 point ไม่น่าจะมีสปิริตราชันตนไหน ที่จะเก็บ Gene Point ได้รวดเร็วขนาดนี้อีกแล้ว หาเฉินคิด น่าเสียดายที่หาเฉินนั้นเป็นเจ้านายของเธอ นั่นหมายความว่าเธอไม่สามารถให้หาเฉินได้มากเกินกว่า 100 point ซึ่งถ้าราชินีชั่วพริบตาเป็นเจ้าของของหาเฉินแล้วก็ เธอจะทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีจำกัด หาเฉินไม่สามารถยอมให้เธอเป็นเจ้านายของเขาได้ เพื่อแลกกับ Speed Gene Point แค่นี้สำหรับตอนนี้แค่ 100 point ก็มากเพียงพอแล้ว เมื่อราชินีชั่วพริบตามองมาที่หาเฉิน มันก็มีเปลวไฟแห่งความแค้นในดวงตาของเธอ ตอนนี้หาเฉินรวบรวม Speed Gene Point ระดับราชันธาตุกาลเวลาได้ครบ 100 point แล้ว เขาสามารถเริ่มคิดค้นวิชาของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ ศาสตร์ตงเสวียนสามารถจำลองพลังของราชานภาแล้วก็ราชินีชั่วพริบตาได้ แต่ศาสตร์ตงเสวียนนั้นก็เพิ่งจะปลดยินได้แค่6ขั้นเท่านั้น มันยังมีขีดจำกัดของประสิทธิภาพที่เขาจำลองอยู่ และถ้าเขานั้นไม่ระมัดระวังในการรวบรวมสองพลังนี้เข้าด้วยกันแล้วก็ มันก็จะมีโอกาสที่จะทำร้ายตัวเขาเองด้วย ในตอนที่หาเฉินคิดค้น Saving Money มันเป็นงานที่ยาวนานและก็ยากลำบาก เขาต้องใช้เวลาหลายปีกว่าที่ทำมันได้สำเร็จ เมื่อกลับมาที่สหพันธ์ดวงดาว หาเฉินก็เข้าไปในเน็ตเขาต้องการจะเพิ่มความรู้ในเรื่องอวกาศและกาลเวลาให้มากที่สุด และเขานั้นก็ได้ขอคำปรึกษาจากไปอี้ซานเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย